สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อู่เจริญทรัพย์บอดี้เพนนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ จะพบกับคุณน้าฉางลิ้มสาลีค่ะ อายุ ห้าสิบหก ปี ผู้ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง มือชาเท้าชา แล้วก็ริดสีดวงทวารนะคะ
สวัสดีครับ
อาการก่อนทานธนทรนี่มีอาการเป็นอย่างไรบ้างคะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง มันไม่ค่อยจะคล่องไม่อะไรเดินเหินก็ไม่ค่อยจะดี
อ่อน เดินหัวไม่สะดวกนะคะ
จ้ะ
แล้วได้ข่าวว่าคุณน้าฉางมีเป็นอาการของริดสีดวงทวารอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า เป็นเป็นยังไงบ้างคะคุณน้า มีติ่งเนื้อหรือมีเลือดปนไหมคะ
คือว่าริดสีดวงครับตรงตูดอ่ะมัน มันสวดออกมา ทีนี้พอทานเข้าไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่า มันก็หดหดหดเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆตอนนี้หายเลยครับ
อ๋อ ตอนนี้หายแล้วนะคะแล้วตอน
หมดไปขวดกว่า
หมดไปคนกว่าๆแล้วตอนก่อนมาเจอธนทรที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ มีการได้ทานยาหรือรักษาอาการตัวเองยังไงบ้างคะ
โอ้หลายอย่างไปหาหมอคลินิกมั่งโรงพยาบาลมั่งหมอเขาก็เห็นไม่เห็นว่าไงนะเขาก็บอกว่ามันไม่ค่อยเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อ แข็งแรงหมดเลย แต่กล้ามเนื้อดันอ่อนแรงใช่ไหมคะอืม
จ้ะ ครับ ครับ
แล้วคุณน้าฉางได้มาเจอกับยาธนทรได้ยังไงคะ
มาเจอกับป้า ป้าคนที่เคยรู้จักกันเห็นเราเป็นอีตัวนี้เลยเขาก็แนะนำ
แนะนำยาให้ทานใช่ไหมคะ
จ้ะ
ได้ค่ะ อันนี้ก็ทานไปหนึ่งขวดกว่าแล้วเนาะ เกือบเกือบสองขวดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เป็นนี่ดีขึ้นบ้างไหมคะคุณน้า
ครับ ครับ ดีครับตอนนี้ก็เดินเหินได้
ค่ะ
ออกทำงงทำงานทุบข้าวทุบปลา
อ๋อ มีเรี่ยวแรงเลยทุบข้าวเองได้แล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
อืม แล้วตอนกลางคืนนี่ยังมีอาการปวดข้อปวดเข่า หรือว่าหมดแรงอะไรอยู่บ้างไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มี
ไม่มีแล้วหายทุกอย่างเลยริดสีดวงก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณน้าฉางมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ